สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวไร่นะครับ มาดูผลผลิตที่ เราลงแปลงไว้นะครับเป็นมันสำปะหลัง นะครับ ใช้ โปรตีนในการฉีดพ่นเป็น อาหารเสริม นะครับทางใบ นะครับตัวนี้มัน สองเดือนครับ สองเดือน นี่นะครับ เขียวสดครับเขียวสด เขียวสด นี่นะครับ เขียวสดดี ครับ ไม่มีอะไรทำครับช่วงนี้เบรกเบรก เรามาขุดมันเล่นครับ ต้นนี้เลย สองเดือนนะครับ สองเดือนครับ เจอเขาแล้ว เจอเขาแล้วครับ กำลังสร้างหัวเลยโอ้รากยาวนะครับ รากยาว โอ้ มีหลายชั้นครับ มีล่างมีบน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะขุดให้ดู ดูครับสองเดือนนะครับดูเขาสร้างหัว ดูข้างในก็มีครับ ตรงนี้ก็มี นี่ครับ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับเนี่ย ฝั่งเดียว กี่หัวครับเนี่ย หนึ่งสองสาม สี่นะครับห้าหก ตัวนี้ เจ็ดครับแปดอันน้อยๆก็มี แปดครับ แปดตัวนี้ก็น่าจะใช่นะครับเนี่ย แปด แปดแล้ว เดี๋ยวนะครับ มีอีกไหมฝั่งนี้ แปดแล้วนะครับ นี่แปดแล้ว มาดูฝั่งนี้ครับ ต้นเดิมนี่แหละครับ เอาซ่อนใบก่อน แปดอ่านี่นี่นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะใช่นะครับเนี่ย เก้าครับสิบครับ กำลังสร้างหัว นี่ครับสิบเอ็ด สิบสองครับนี่ ตัวนี้สิบสาม สิบสามแล้วนะครับดูฝั่งนี้ยังมี นี่สิบสี่ครับ สิบสี่แล้วนะครับ คนละหัวนะครับเนี่ย นี่ สิบห้า โอ้ย หักขาดแล้วครับ สิบห้า สิบห้าอยู่นะครับ โอ้นี่นี่นี่ นี่ครับ สิบหก สิบเจ็ดครับ สิบแปดครับนี่นี่ สิบเก้านะครับ โอ้ย อีกสามข้างล่างครับ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง โดยประมาณครับ สองเดือนนะครับเนี่ย สองเดือนสองเดือน โอ้ยไม่มีน้ำล้างนะอยู่ไกลโอ้นี่ข้างในก็มีอีกนะครับ ดูกันเลยครับนี่แหละ โฟร์ ที นี่ครับสองเดือนสองเดือนครับ นี่